โอ้ย
ตัวนั้นมีเอก็นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวยายไม่เบิ่งให้จ่อกัน
นี่ บ่แม่นธรรมดา
เป็นรั่วเป็นรั่วตัวนั้นเป็นรั่ว
หมุดอีกแล้วพี่น้อง คือหมุดด้นแท้เฮ้ย ตัว สู้คือหมุดด้นแท้ เออ <laughs> โอ้ น้อง ตกสะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC สองสาวหน่วยด้วยจ้ะ
มีผ้ามันเหรียญน้ำหนาวครับ
วันนี้เจอกับคุณศราวุธนะคะ
ของหนักครับ
วางงานพี่น้องมื้อนี้
เลี้ยวกระเสีย
มากับทีมงานนะคะตอนนี้กำลังรอทีมงาน โอ้มีตางัดด้วย
นัดพุ่นอะไร
เปิดฤดูกาลการ กัดด่างหวาน
ผมขาดบ่
นี่ค่ะ
พี่นี่มันเอากัดหมดเลย
นี
ไปหอด่พูดหมดเลย
กัดด่างหวาน
คนหลายคนน้อยเขาก็จับคนละเนาะ
กัดแต่เบิ่งคนกันนี่มันคนมาจากคน ขันคนน้อยก็เอาครึ่งหนึงว่าเอา
ขาดประไดเด้อพี่น้องพระเอก บากาเอ็มบาวเอ็ม หรือว่าฉายาบักผีหลอกเด้อค่ะ เดี๋ยวรอเซียนกายเซียน ลัง เขาต้องหือหญ้าขึ้นก่อนเด้อจ้ะนี่
เอิ้นบ้านไหน
นี่เริ่มประเดิมโดยเซียนกายพี่น้องโอ้ผู้หมานสุด
ครับผม
ในสามโลก บาวเอ็มนี่โอ้
มัน
มันครับเกี่ยวดิ
หมานบาวเอกทีมงานกำลังเริ่มทยอยกันมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิฮือขึ้นคือเก่านั่นแหละเปิดฤดูกาลการกัดด่างหว่านแหของศราวุธเพิ่นละเด้อจ้ะ
เนี่ย
กลางด่างก่อนกลางด่างก่อน
ที่ต้นของก็ได้ว่าของจะลอยกันนะ
ตะหน่อย
ถ้าหน่อยนะ โอ้เรากัดคงดีเลย
อุ้ย
ปางแหวนมันเตียน
โอ้ย
มาถึง
ปิดปากท่อไว้มันมาเนี่ย
มันไกลมันนั่นดิทอสองทอน่ะ
บ่เขาเด้นี่
ทอลอยบ่
ไอ้เยอะ
นี่ดิ
นี่บ่าวกายเราได้บักหอยหน้าพี่น้องนี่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  นี่
ไม่น่ะ
ตบกินเว้น
ต้องกิน
แต่พอตบมาหน่วยเดียวแล้วมั้งนี่
แล้วก็หาในขอบกระแทงสิล่ะเนี่ย
มันมีหลายอยู่เด้คือบ่มีวะโอ้ยพอได้ห้อยจูบ
เออ
ยามเจ้าบ่มีดอกนี่อยากไอ้กล่องบ่
อยากได้กล่องต้นเห็นสลีป่ะ
ต้นนั้นสิดี ปุ่นกัน เดี๋ยวมันเขามาบ่ยังไรเด้เนี่ยถ้าเบิ่งในคลองมีหลายยามหือ
เนาะ
แม่นยามหือขึ้นมาเขาเก็บไปหลายหน่วยอยู่ อิหยัง
พอได้กินอยู่
บ่เขาเก็บไปไกลปิวเดี๋ยวก็ได้เด้
บ่
แม่นเอาไปเขางมมื้อทีละคนนั้น เดี๋ยวครึ่งโลอยู่
งมจังสิกับ
แต่มันใหญ่กว่านี้
งมจังสิกับเป็นตาย้านพ้องูเงี้ยวเขี้ยวขอนะ
ใส่ทั้งมือว่ะเฮ้ยงู
เออ
มันก็มีงูอยู่เขาจกของงูอยู่เลยมื้อ
ห่วย ซอยกันรื้อบัวขึ้นพี่น้องนี่ ช่วยกัน
ยัง
เขาเอื่นมาย่างนี่
ดึงหาบ่ขึ้นดอก ดูคนดึงบ่ได้ดอกคนดึงไว้ขึ้นเลย
อืม
คนมาดึงนี่ดึงให้คนดึงมาสู้ข้างล่างนี่ นี่สิขึ้น
เขาไปยืนที่เขาอยู่
เฮ้ย
เขาไม่ทันได้กินอยู่เลยนี่
บอกก็รอไล่แล้วก็ได้ทันละ
บอกมา
ไอ้งูขึ้น
เปียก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  อบตอีก4 ปีข้างหน้าว่าซั่น
แม่น่ะบ่เที่ยงเกือบเที่ยงขวายอ่ะ
อบตตู
อบตตู่อบตศราวุธ
เอออบตศราวุธ พนักงานทำความสะอาดคลอง
พี่หลอกมาลงวะไผลงหลังมัน
ย่อบ่ขึ้นนี่หรอก โอ้โหปล่อยละไม่ไหนแล้ว
โอ้นั่นเห็นบักหอยอีกแล้วลงตัวตู้ลงตัวตู้
ไว้หน้ากันมาเกี่ยวมาได้หนี
ลงตัวผัว เอ้ยขาดบ่ได้เลยคือนี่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  เติมพลังติเนาะ
อันตรายเลย
บ่ยัง จับนี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเกี่ยวไปดึงบ่ได้เด้
เกี่ยวกลาง
เขาเจอรอฟังว่าได้เกี่ยวอยู่
มันมีเกี่ยวจักเหลี่ยมเลยนี่
พูดหน้าซักหรือเกี่ยวแล้ว ได้ทุก
อันนึงอยู่ในซาเล้ง พี่หลอกมุนหมุนหนังพี่เก่งไหมมุดเกี่ยวข้างล่างเลยไหม หนักเกี่ยวขวามึง
ไม่นะเกี่ยวขวา
เดี๋ยว
นี่นี่ หลุมอะไรที่ว่าจ้องหลุมติ
อ้าวลืมไปได้เกือบครึ่งคลองแล้วพี่น้อง โอ้เขาเริ่มหว่านแล้วพี่น้อง
ข้างจะต่อบัว
นี่ อันนี้มึงบาทแรกแม่นบ่ อู้อู้ บาทแรกพี่น้องเริ่มหว่านละ เรียบร้อย งมพี่น้อง เออมีแต่ไม้ <laughs> เสี้ยนหนาด่างอีหลีหวะ
โตไง
เสี้ยนใกล้ได้ก้อนหมูตินั่น โอ้
เจ็บปวดแล้ว
อย่ามาขวาเลยว่ะ
โอ้วานใส่หน้าด่างแม่
เงี้ยไปมานั่งเงาบ่จับเหียไปโอ้
โอ้
โอ้ยคนแม่
เดี๋ยวเจียใกล้อีกเจียใกล้อีกเดี๋ยวได้นี่
โอ้ยแข่งที่หน้าด่างแท้ๆไว้เด่นอยู่
เหียใครจะนั่งโอ้ยตาย
เรียนวัน
บ่ได้บ้านเหรอ
โอ้ยจะแตกก็ดอกก็อย่างเงี้ย
วันนี้กูเรียนไปบ้านเลยเดี๋ยวได้
ก็บ่งี้แม่
โอ้ยนี่นั่น เป็นโลเลยน่ะ
น่าจะมามึงบาทแรกของคุณศราวุธเด้อค่ะหมานบ่หมาน
พอกู บาดเนี่ยขึ้นที
อืม เออขึ้นหลาย
มิดตีลีบ่ดอกเนี่ย
ดอกแรกปลากระเดิดขึ้นหลายแฮง อุ้ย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 
โอ้ย
โอ้หน้าด่างแม่คือบ่เอาโอ้
เกิดมาเป็นคนก็ว่าอยู่หน้าด่าง
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวน้ำกูแม่ เออในตีนเหรอพอไม่ตกตีนมึงน่ะ เวทตกตีนนะแม่เวทตกตีนแม่เออมองซื้อหน้ามือมึงเศร้าไปลงทางหน้าน่ะ
ป้าเต้น ขึ้นกระแท
มาเตะลงไปทางหน้าน่ะแม่ ว่าคอเต้นตามได้
ป้าอยู่นอกแห
อืม อ้าวแต้มแรกแต้มแรกบ่ แหกมันแหกมันพี่น้อง <laughs> อืม
ขอปนขอปน
โอ้ยเร็วครับ
ตกปลาหลอดแหเลยนะ
ให้เยอะเดี๋ยวไปยังอีกเอ้าเอ้า
เอาข้างตา
โอ้
โยกหักว่าป้า
ปลาคอปลาคอแต้มสองศราวุธมานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วหมดแล้ว หมดหมดหมด
โอ้บักเอ็มมาอีกล่ะ
หมด เอ็มหมดอีกแล้ว อืม อู้เอ็มได้อีกแล้วอู้เอ็มไหม
ไงวะ
โอ้ย
ดุกจ้า ว่าดุก อ๋อนี่คัดสรรเดี๋ยวว่าดุกเว้ย
ปลาคอยังเหลือ
<laughs> บ่าวเอ็มเนี่ยจะปลาดุกเด้อพี่น้อง
หาบ่พอ
เส้นใกล้มือนี่คือเงียบเงียบวะ คือเงียบเงียบวะ เออมุดมุดมุด
โอ้
มุดมุด
หมดน้ำ
อืมอืมอืม อืม
โอ้มีแต่รุ่นนี่ว่าป่ะรอดตาแหกูมึด บอกข้าตาแหเลยวะ
เก็บอีกแต้มแล้วพี่น้อง อ้าวสำแดงลิดแล้วย่าปาติโท
ป้าข้อครับเนี่ยป้าอะไรป้ามูล
โอ้ แล้วประมูลใส่ตุย
เรียกป้ามูลแต่ป้า
เออ มัน ปอดเอ็มแม่
บอกว่าป้ามาป้าแล้วเอาป้าตัว
เอ็มแม่สุดยอดเลยว่ะ
เออดีแล้วว่า
นี่
ว่าไปละลายละทีละเรื่องไงเขา
เออ
บ่ได้เบี้ยงทุกคน
โอ้ย ตัวมันขึ้นมันบ่เป็นตัวนี้นะเนาะ
เอ้ย ถ้าได้มุดเราบ่มีผาด แล้วพี่น้อง มุดอีกแล้ว
มันแน่
คุณเบาอีก ตัด สองตัวในครั้งเดียว เอาเบาเอ็ม จับปลาสองมือกันยังอยู่เนาะ
ว่าเมียนี่แหละบ่ได้แห้งนี่
แล้วหมดอีกแล้ว นั่น นั่น รีบบ่มีผาดโอ้ <laughs> เก็บหลายแต้มแล้วเด้อครับ ไม่แม่นกระสร้างแตกแล้วติเว้ย
เอาตัวขึ้น เตะ ตัววันนั้น ขามือใกล้เหรอมัน บ่เป็นตัวนี้นะ
ไอ้ก็บ่มีแผ่วพี่น้อง
ดึกอย่างเดียว
เก็บแต้มเงียบๆอยู่คนเดียว เอ้า โอเอ็มมันจะเกินไปแล้วนะ <laughs> ดุกอีกแล้วพี่น้องดุกอีกแล้ว โอ้แต่ละคนเก็บแต้มเงียบๆเด้อพี่น้อง คนแน่กับปลาจับปลาสองมือก็มีเด้อ แล้วมุดอีกแล้ว มุดนี่นี่มาหลุนมึง นี่ <laughs> กำหัวหางหาย ได้แต้มน้ำเขาคือกันพี่น้อง เปลี่ยนวิชาพี่น้องเปลี่ยนแหเปลี่ยนแห แหห่างโพด โอ้ย
ตัวนั้นมีก็นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดี๋ยวยายไม่เบิ่งให้จ่อกัน
บ่แม่นธรรมดา
เป็นรั่วเป็นรั่วตัวนั้นเป็นรั่ว
นี่กระสร้างแตก สุดยอด
บาทแรกครับบาทแรก
บาทแรก
เพิ่งหอดคำนี่มีหมองไส้ดอกกระสร้างด้วยนี่
เอาเด้อเอากระสร้างมาเปลี่ยนให้เด้อ
เดี๋ยวต้องคุยแล้วบัดนี้
เต็ม มาอีกแล้ว
ปลาดุกปลาดุก แล้วรู้ๆบาทเดียว ไปแล้วก็ขึ้นนั่งเบิ่งหมู่มาเนี่ย
เออ
อย่าว่าคอใหญ่อยู่แต่ท้องรุดมือท้องมันเป็นโลว่าซั่น แต่ท้องเราบ่ตัวนะ
ตัวดอกอะไรแก้วนะแม่น
คนนี่มือสั่นคนมือสั่นจับปลาบ่อยู่
มันหนาวเนาะ
เดี๋ยวมาจากไหนจับปลาบ่อยู่ ว่ามันขึ้นไฟแล้วจู่จู่มาแล้วจับบ่อยู่
เปลี่ยนแหแล้วพี่น้อง
หนาวดิ
หว่านแห โอ้ <laughs> มีปลาตาบอดแล่นเข้าแหบ่น้อ อ้าว เก็บอีกแต้มแล้ว คุณศราวุธ เฮ้ย ได้ปลาดุกจักโตแน่บ่โต โต
ขอบคุณ ขอบคุณ สองแต้ม สองแต้ม
ไอ้ยะ
ปลาดุกหลอดเนี่ยยะ
ปลาดุกหน่อย เออ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ เขาท่าอยู่
สองแต้มเลย สองแต้มแล้ว
นี่ ดุก
ดุก
ไห ไห เอ้ย บุ้ย ดุกดอน ดุกดอนหรือดุก ไอ้ยะกระสัง เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เธอ ได้อยู่
ตัวบาทนี่
หมดอีกแล้วพี่น้อง คือหมุดด้นแท้เฮ้ย ไอ้ตัว สู้คือหมุดด้นแท้ เออ โอ้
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 งาม
มันเขาว่า เอ้า ยังติดตาเห็นไหม
มันจิดุดลงหลุมหวัน
ไว้ปลาดุกอยู่ในหลุมติเฮ้ย
ทั้งงอก เอาแยงมาเกาะตา
บ่ ไซส์สวยมาก เดี๋ยวปลาดุกจักโตเดี๋ยวให้คะแนนจิ๊บพี่ใส เออ หมดอีกแล้วพี่น้อง หมดอีกแล้ว
มึงล่ะตัดน้ำลงบ่ขึ้น
อ้าว มาลุ้นกัน อู้ คือหมุดด้นแท้ 8 นาที มาแล้ว มาแล้ว ไห นี่ <laughs> อิ้ว ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ <laughs> อีหยัง
เอ้ย
เออ <laughs> คือกล่าวใจแท้ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว คอใหญ่ นี่ ใส่ลงไป หนูอยู่คนละฝั่งคลองเด้อพี่น้อง
โอ้ว่ะ
ปาดเอ็มแม่ เอ็มเอ็มซ้อมึงเอ็ม
ไฟจุดๆนะไฟจุด
ปาดตีโท
ๆแล้วสมจับอยู่แล้ว
เออกูเหรอวะ
มือวันเนาะ
เอาลูกมันไปก่อน
ไอ้ตัวไปโลเอาหลูไปก่อนนะ
เขาได้เป็นโลนะเอาลูกไปก่อน
โตน้ำเบาเอ็มพี่น้องปาดตีโท
นี่
เฮ้อ
ละ
เออ
เอาเลยละ เหยียบจนว่าเด้กูเหยียบโยกจนว่าเด้หูนี่อยู่หูเก่าเลย
จกเลยจกเลยจกเลย
ว้าเมียก็อยู่เขามาคนมองนี่คือ โอ้บักนี่นี่เลย
บ่
เป็นรั่วออกไปพี่แล้ว นี่นี่เลยนี่อยู่ในหูนี่
อย่ามาอย่ามาอย่ามาอยู่ท่านั่นแหละ
นี่มาจกมานี่หู
เออมันมีหู
บ่หูล้มแขนเลยพี่
คือว่าอันนี้ไว้
นี่บอกว่าไม่ยกไว้แล้วนี่เบิ่ง นี่ตัวนี่เป็นโล่เลย อ๋อได้บ่รอดไปเลยเนาะปลาตัวนี้
ขนาดเพื่อนกันเด้อ
ที่หัวรอนี่คือหนาวแม่นบ่ ว่าแต่เหยียบถือป้า แดดอยู่ดอกเว้ย มุดอีกแล้วมุดอีกแล้วพี่น้อง
ยังก็อยู่บุ
เออ
รุ่นนี้กูก็เอา
ไอ้ยะ
โอ้ มันบอกคือมันใต้โลด บ่ได้ว่าอันนี้ไม่ได้ตัวหมูเลยว่ะไอ้แม่ไอ้เนี่ยนี่ก็หมูบ้านไปเอามาเสียบกันเลย นี่ก็สู้มันได้แล้วไปปลาตัวนี้
นี่ไงของข่อย
นี่อยู่ในแหตูนี่
เออคือเบิ่งสิบ่
อยู่นี่นี่อยู่นี่
ก็ติดเราสองก็ยังเย็นนี่ข่อย
เอาขึ้นมากันเอาหลาย 3 ตัวโล
หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว
โอ้
อุ้ยอุ้ยเฮียเฮีย ฮะ ครับ โอ้ยแน่บ่เห็นเลย นี่
3 ตัวโล
3 ตัวโล
3 ตัวโลกว่าป้า โอ้ไอ้คู่มันเยอะดอก
นี่ คนเฮามันต้องมีครูนะตูนะ น้ำมันเลิกก็ต้องมุดเอาเด้อพี่น้องบ่สามารถ สิงมเอาเลย มุดอู้มุดน้ำได้โดนเลยไผไงปานใดบาตีโต
บ่หรอกก็แค่ก็แค่ก็ละก็แค่ก็ดีเมื่อก็ แค่คือก็แหละ กเสียนบ่แม่นเสียนเนาะเขาเอิ้นเสียน โอ้ยไปหามาหาวานแหมาทำหาคน ทำมาเสียนไก่น่ะเบิดบัดเปื่อยนั่น อย่ามาวานแห บ่มาคือบ่มาทำนั่นแหละ
ยางทั้งหมดทางยังสิลบก็อะไรไฟ
เดี๋ยวไปขี่ยางก็ถีบเรือมาเจ้าเขาไปดักไฟไปมา
เออ เฮาเล่นปลาดุกก็ได้ เฮาเล่นปลาดุกก็ได้เธอเฮาบ่ได้ปลาคอ
มาหากินละตัวมันมาเฮ็ดเล่นเด้อนะ
<laughs> นี่ <laughs> จัดไปอีกแต้มครับพี่รอแล้วเว้ยมันรอแล้วโอ้ โอ้โห
เดี๋ยวปลาดุกอยู่สองตัว
จนเหงาเว้ย EP แรกสิปิดลงไปก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวรอดูต่ออีกทีหนึ่ง EP 2 ทุกคนก็ยังอยู่ในคลองเด้อจ้ะ